คอลลัม สมิธ คัมแบ็ค 30 พฤศจิกายนนี้ โดยล่าสุดนั้นคอลลัม สมิธ อดีตแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของ WBA จะกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ที่เมืองเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ หลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ปัจจุบันนั้นคอลลัม สมิธเขาชกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทโดยมีสถิติการชกชนะ 29 ครั้งชนะน็อก 21 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้ง โดยการชกครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคม เมื่อเขาถูกอาเธอร์ เบเทอร์บิเยฟ นักชกจากรัสเซีย เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 7 ในศึกชิงแชมป์โลก WBC IBF และ WBO คอลลัม สมิธเขาชกครั้งสุดท้าย ในพิกัดรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทคือการแพ้คะแนน 12 ยกให้กับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรสนักชกซูเปอร์สตาร์ชาวเม็กซิกัน เมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 สำหรับการชกในครั้งนี้ จะถือเป็นการชกในครั้งที่ 32 ของสมิธในฐานะนักชกอาชีพ จะมีการจัดขึ้นที่รีสอร์ทเวิลด์อารีนาในเมืองเบอร์มิงแฮม โดยในรายการนี้จะมีการชกในรุ่นฟลายเวทระหว่างซันนี่ เอ็ดเวิร์ดและทางการานยาไฟ ซึ่งจัดเป็นคู่เอกส่วนคู่ชกของคอลลัม สมิธนั้น จะมีการประกาศต่อไปนั่นเอง